40 บทเรียนชีวิตจากคนอายุ 50 1. สุขภาพคือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่วัย 50 สุขภาพกลายเป็นเรื่องที่อยู่ในใจตลอดเวลาโรคเรื้อรังภาวะเจ็บป่วยเล็กน้อยที่เคยไม่ใส่ใจกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่ความแข็งแรงคือพื้นฐานของชีวิตที่ดีอย่ารอให้ร่างกายส่งเสียงเตือนก่อน จึงค่อยใส่ใจ 2. เวลามีค่ากว่าเงิน ตอนวัยหนุ่มสาวอาจแลกเวลาทุกนาทีกับเงินแต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะอยากแลกเงินทั้งหมด เพื่อกลับไปมีเวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเอง หรือทำสิ่งที่รักจงใช้เวลาอย่างรู้คุณค่าอย่ารอให้มันหมด ไปก่อนจะรู้ว่ามันสำคัญ 3. อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเรา ถ้าคุณต้องพยายามเป็นอีกคนหนึ่ง เพื่อให้ใครบางคนยอมรับนั่นไม่ใช่ความสัมพันธ์ ที่ดีจงอยู่กับคนที่รัก และเข้าใจคุณในแบบที่คุณเป็นเพราะเวลาในชีวิตเรามีจำกัด ไม่ควรเสียให้กับคนผิด 4. ความรักไม่ใช่ทุกอย่างแต่ชีวิตที่ไม่มีความรักก็น่าเศร้า ความรักไม่จำเป็นต้องโรแมนติกเสมอไปมันอาจมาในรูปแบบของครอบครัวเพื่อนหรือแม้แต่ความรักจากสัตว์เลี้ยงจงเปิดใจรับ และมอบความรัก เพราะมันคือพลังชีวิตที่แท้จริง 5. อยู่คนเดียวให้เป็นแล้วคุณจะไม่มีวันโดดเดี่ยว ความสามารถในการอยู่กับตัวเองอย่างสงบสุขคือหนึ่งในทักษะชีวิตที่สำคัญที่สุด มันทำให้คุณไม่ต้องพึ่งพาภายนอกเพื่อรู้สึกดีคุณจะมั่นคง และไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลง 6. การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ การไม่ให้อภัยเหมือนการแบกหินหนักไว้ในใจเมื่อคุณปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้แต่มันคือการคืนอิสรภาพ ให้ตัวคุณเอง 7. ความฝันไม่มีวันหมดอายุ อายุไม่ใช่ข้อจำกัดในการเริ่มต้นใหม่ หลายคนสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตตอนที่คนอื่นบอกว่า แก่เกินไป อย่าปล่อยให้เลขอายุปิดกั้นสิ่งที่หัวใจคุณยังเรียกร้อง 8. การออมเงินคือการรักตัวเองในอนาคต ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่คนที่เตรียมพร้อมไว้ก่อนคือคนที่รอดเสมอเงินออมไม่ใช่แค่จำนวนเงิน แต่มันคือความสงบใจยามวิกฤต 9. ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด ทุกความล้มเหลวมีบทเรียนซ่อนอยู่หากคุณกล้ารับฟังมัน มันจะกลายเป็นพลังที่พาคุณเติบโตเร็วกว่าเดิม 10. อย่าปล่อยให้ความกลัวขังชีวิตไว้ หลายโอกาสในชีวิตผ่านไปเพียงเพราะเรากลัวลองคิดดูว่าถ้าคุณไม่กลัวเลยคุณจะทำอะไร จงเริ่มทำสิ่งนั้นแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน 11. ความมั่นใจไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบแต่มาจากการกล้าลอง ไม่มีใครพร้อม 100% ก่อนจะเริ่มความกล้าเล็กๆ คือจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลง 12. การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คือการทำร้ายตัวเองทางอ้อม คุณไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุดหรือเก่งที่สุดขอแค่ เติบโตขึ้นกว่าตัวเองเมื่อวาน ก็เพียงพอแล้ว 13. ความเรียบง่ายนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง เมื่อคุณผ่านช่วงชีวิตแห่งการไขว่คว้ามามาก พอคุณจะพบว่าความสุขมักแอบอยู่ในสิ่งธรรมดา 14. ร่างกายอาจร่วงโรยแต่จิตใจสามารถสดใหม่ได้เสมอ การเรียนรู้ไม่จำกัดอายุใจที่เปิดกว้างคือใจที่มีชีวิตอยู่จริงๆ 15 อย่ารอให้ถึงวันหยุดถึงจะใช้ชีวิต ทุกวันคือโอกาสในการสร้างช่วงเวลาที่มีความหมาย ทำให้มันมีคุณค่าตั้งแต่วันนี้ 16 คำว่าขอโทษและขอบคุณมีค่ามากกว่าที่คิด พูดคำง่ายๆเหล่านี้ให้บ่อยขึ้นมันสามารถเยียวยาใจคนฟังและเปิดใจเราได้พร้อมกัน 17 เวลาอยู่กับคนที่เรารักคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีของขวัญอะไรที่มีค่ากว่าการอยู่ด้วยกัน ใครที่ยังมีคนที่รักอยู่ใช้เวลาให้คุ้มค่ากับพวกเขา 18 ไม่มีใครรู้จักคุณดีเท่าคุณเอง อย่ารอให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าในตัวคุณจงใช้เวลาเรียนรู้และเข้าใจตัวเอง 19 ทำในสิ่งที่รักแล้วหาทางทำให้มันเลี้ยงชีวิตได้ ความสุขจากการทำสิ่งที่รักทุกวันมีค่ามากกว่ารายได้สูงจากงานที่คุณเบื่อหน่าย 20 ปัญญาคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ คนฉลาดไม่ใช่คนพูดเยอะแต่คือคนที่ฟังและเข้าใจมากกว่า 21 ทุกคนมีเรื่องราวเบื้องหลังอย่าด่วนตัดสินใครจากสิ่งที่เห็นแค่ภายนอก เมตตาและความเข้าใจเปลี่ยนโลกได้เริ่มจากตัวคุณ 22 ชีวิตมีขึ้นมีลงอย่ายึดติดกับจังหวะเดียว ไม่ว่าเรื่องดีหรือร้ายมันจะผ่านไป เสมอจงอยู่นิ่งเมื่อโลกสั่นและชื่นชมขณะทุกอย่างราบรื่น 23 สุขภาพใจสำคัญพอๆกับสุขภาพกาย ความเครียดความกดดันสามารถทำให้คุณป่วยได้จริงๆ ดูแลใจตัวเองบ้างพูดกับตัวเองดีๆเหมือนที่คุณพูดกับคนที่คุณรัก 24 ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ต้องฝืนตัวเอง หากคุณต้องพยายามมากเกินไป อาจไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรรักษาไว้ 25 ความสำเร็จคือการใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือกไม่ใช่ตามคำคาดหวังของใคร อย่าใช้ชีวิตเพื่อให้ใครพอใจจงใช้ชีวิตเพื่อเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด 26 ถ้าอยากได้ชีวิตที่ต่างไปคุณต้องกล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ชีวิตไม่เปลี่ยนถ้าคุณยังทำสิ่งเดิมๆซ้ำทุกวัน 27 อย่าให้ความเหนื่อยล้าทำให้คุณลืมความฝัน พักได้ท้อได้แต่อย่าหยุดเดินถ้ายังมีแรงหายใจก็ยังมีแรงสู้ 28 ขอบคุณตัวเองบ้าง คุณผ่านมาได้ไกลมากกว่าที่คิดอย่ารอให้ใครชมจงชื่นชมตัวเองก่อน 29 ความฝันของคุณไม่ต้องรออนุญาตจากใคร ถ้าหัวใจคุณเรียกร้องก็เริ่มทำเลยโลกนี้มีที่ว่างให้ความกล้าเสมอ 30 อดีตคือครูไม่ใช่คุก ให้อภัยตัวเองแล้วก้าวต่อไปชีวิตยังมีบทใหม่ให้คุณเขียน 31 ไม่มีใครจำความผิดพลาดของคุณได้นานเท่าที่คุณคิด คนส่วนใหญ่ยุ่งกับชีวิตตัวเองเกินกว่าจะจดจำความผิดพลาดของคุณปล่อยวางแล้วเดินหน้าต่อ 32 การฟังอย่างตั้งใจเปลี่ยนความสัมพันธ์ได้ ฟังไม่ใช่เพื่อจะตอบแต่เพื่อจะเข้าใจนั่นคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณมอบให้ใครได้ 33 ความพอใจในสิ่งที่มีคือกุญแจของชีวิตที่สงบสุข ความสุขไม่ได้มาจากการมีมากขึ้นเสมอไปแต่มาจากการพอกับสิ่งที่มี 34 สิ่งของแพงๆไม่ได้ทำให้คุณค่าของคุณเพิ่มขึ้น คุณคือใครไม่ได้วัดจากแบรนด์ที่ใส่ แต่จากจิตใจที่คุณมี 35 อย่าให้อัตตาบังสายตาจนมองไม่เห็นความจริง การยอมรับว่าผิดหรือถอยหนึ่งก้าวไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอแต่มันแสดงถึงความฉลาดทางอารมณ์ 36 คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณอาจไม่ใช่คนดังแต่อาจเป็นใครสักคนที่คอยอยู่ข้างๆ เสมอ อย่ามองข้ามความรักจากคนธรรมดาที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ 37 การขอโอกาสใหม่ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าเผชิญหน้ากับอดีต อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่แม้ต้องขอโอกาสจากใครหรือจากตัวเอง 38 คนที่กล้ารักกล้าเสียใจ และกล้าเริ่มใหม่คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด อย่ากลัวหัวใจแตกสลายเพราะมันคือหลักฐานว่าคุณได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง 39 ใช้ชีวิตเพื่อตอบคำถามของตัวเองไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น คุณมีคุณค่าอยู่แล้ว ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน 40 ไม่มีคำว่าสายเกินไปถ้าคุณยังมีลมหายใจ ทุกวันที่ตื่นมาคือโอกาสใหม่ ในการเริ่มต้นอย่าปล่อยให้มันผ่านไปเปล่าๆ